สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับปูเป้นะคะ วันนี้ปูเป้จะมาแนะนำอ่าสำหรับรถครอบครัวนะคะ เป็นอ่า เอส ยู วี นะคะ มี ฮอนด้า CRV สองจุดสี่ อี แอล นะคะ แล้วก็ตัว HRV ตัวนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะ Limited ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะคะอ่ามาเริ่มด้วยตัว CRV ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ ไฟหน้าเป็น Multi Reflector นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับกระจกมองข้ามไฟแบบไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาในส่วนของภายในนะคะ ภายในนะคะ ก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็ cruise control แล้วก็เป็นอ่า paddle shift นะคะ แล้วก็มีหน้าจอแบบ ดี วี ดี เกียร์ออโต้ แล้วก็ในส่วนของเบาะเบาะคนขับนะคะ ก็จะปรับไฟฟ้านะคะ และในส่วนของด้านข้างของอันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็มี central lock นะคะ อันนี้ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะมีแอร์หลังให้ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังให้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้นะคะ Honda CRV สองจุดสี่ อี แอล นะคะ ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวด HRV คันนี้นะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าเป็น Multi Reflector แล้วก็ไฟ Daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มาในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้ว มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาในส่วนของภายในนะคะ ภายในตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็เป็น Cruise Control มีเกียร์ Paddle Shift นะคะ เกียร์ออโต้ หน้าจอเป็น ดี วี ดี นะคะ แอร์เป็น แอร์ออโต้ค่ะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีกล้องมองหลังให้ ตัวนี้ HRV หนึ่งจุดแปด อี Limited คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน ราคาผ่อนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะคะ ตัวนี้เราจะมีเงินคืนให้ลูกค้า หนึ่งหมื่น บาท นาน สาม เดือน ลูกค้าจะผ่อนแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาท สาม งวด ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อปูเป้ได้เลย มาในส่วนของรถสองคันนี้นะคะรองรับ อี แปดห้า นะคะ การรับประกันนะคะของเราก็มีการรับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจพบเจอว่ารถชนหนักพลิกคว่ำกอไม้น้ำท่วม เรารับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วของเราก็ยังมีรับประกันเกียร์ แอร์ เฟืองท้าย ฟรีค่าแรงและค่าอะไหล่นะคะ ย้ำเลยนะคะ ฟรีค่าแรงและค่าอะไหล่ และของเราก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราได้ ดีลกับบริษัท W Smart นะคะ เราจะมี call center ช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็ของเรานะคะเป็นที่พิเศษก็คือลูกค้าสามารถจองและจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้แนะนำเสนอรถทั้งสองรุ่นนี้แล้วเราอ่าปูเป้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ